พูดถึงนะครับเยอะ กระบี่ภูเก็ตไม่ต้องพูดถึงยกเว้นพังงา นะครับเมืองเขาเล็กหน่อย นะให้กำลังใจพวกเราทุกคนนะ ไม่นานเดี๋ยวรอสัก
สุอินสุขเด่นนะครับ รองประธานอิสลามประจำจังหวัดตรังครับ
เข้าทางไหน ทางนี้ ท่านนายอำเภอเมือง พูดมานี่พูดนะ อ๋อชมรมครับโอเค
ท่านที่สามนะครับ เตรียมตัวนะครับ ท่านยุทธนาอินนะมุนานะครับ อิหม่ามประจำ ครับท่านที่8นะครับ ท่านต่อไปเตรียมตัวนะครับ ท่านนายขอตัว ครับท่านต่อไปเตรียมตัวนะครับ ท่านสราวุธสุขดินนะครับอิหม่ามประจำ ครับท่านต่อไปเตรียมตัวนะครับนายริ
จังหวัด ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายอำเภอท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ วันนี้ทาง ด้วยการถือศีลอดทุกปีซึ่งปีนี้ เราได้เข้าสู่เดือนรอมฎอนตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนนะครับ ปีนี้ญาติกราบเรียนสาเหตุนิดเดียวครับ เพื่อให้พวกเราได้รับทราบว่า จริงๆแล้วเนี่ยถ้านับคนในจังหวัดตรังเราเองเนี่ยคนแล้วมา step 5คน อยู่ใน จำนวนที่เราควบคุมได้ หลังจากที่ เกิด
Minum location ko.